สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ ข้าวหน้าเป็ดพร้อมค่ะ ข้าวขาหมูเดี๋ยวตามไปเด้อ ไปส่งทีมงานปู่ก่อนเด้อ สวัสดีครับ ไปขึ้นรถ
ไม่ซีเรียส
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเอาข้าวมาให้พ่อปู่ลองชิมดูก่อน อ่ะ พ่อปู่คะ ลองชิม นี่นะคะ อันนี้จ้าเอ สวัสดีค่ะงานเริ่มกี่โมง
สวัสดีค่ะ <laughs> งานเริ่มประมาณ9 โมงค่ะ
9 โมงเช้าที่รำใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวพี่นัทจะ
ไม่ใช่ค่ะ เปิดประลัมพิธีค่ะบวงสรวงบูชาปู่ปริจิตร
เปิด แล้วรำกี่โมงคะ
น่าจะรำประมาณเสร็จพิธีแล้ว น่าจะประมาณเที่ยง
เที่ยง เดี๋ยวพี่นัทก็ไปทำกับข้าวไว้รอ
เที่ยงเป็นต้นไป ค่ะ
ไอ้ป้านัทเจอเลี้ยวน้องพลอยจะหลับไง
<laughs> ขอบคุณสลาอาหารค่ะน่ากินมากดู
ค่ะนะ
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยพ่อปู่พ่อปู่ต้องราดนี่ก่อนค่ะนี่ อ่ะโทษนะคะปู่แกะเลย อันนี้ราดเป็ด อันนี้น้ำจิ้มนะคะ เอาเลยค่ะ ค่ะ เอาเลยค่ะ เดี๋ยวก็กลับไปทำให้อีกไม่ได้มีแค่นี้
ค่ะ
ยังไม่เสร็จทานกัน2 คนฮะ
ขอบคุณค่ะพี่นัทคะ
จ้ะจ้ะ
อ๋อ
อันนี้น้ำจิ้มค่ะ ปู่แกะแล้วก็ใส่เลยค่ะ
แม่ต้องเดี๋ยวเอาแม่หนูฝากให้ฝั่งระนาดอีกหน่อยนึงอันนี้เดี๋ยวเป็น ฝั่งเนี้ย
อันนี้ของทีมงานทั้งหมดเลย30 กล่องเดี๋ยวของ
ค่ะค่ะค่ะ เนาะ
โรงทานเดี๋ยวตามมาค่ะ
จ้ะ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 
โอเค เอาของโรงทานมาซะ
ฮะ
แล้วน่าได้กินแล้วค่ะ ได้กินแล้วมั้ย
เป็นผัดกะเพราอยู่นั้นอ่ะ
ของโรงทานก็มาสักเที่ยงเนาะ
จ้ะ
โอเค เดี๋ยว9 โมงหนูกลับเข้ามาอีกรอบนึง เดี๋ยวพี่นัทไปอาบนะ
แล้ว ของโรงทานพี่นัดว่างเมื่อไหร่ก็จัดการเลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวจัดการมา
ค่ะ เอาตอนว่าง
ของโรงทานจะมีขาหมู
จ้าจ้า
ตับ
จ้า
ข้าวหน้าเป็ดพ่อคะ
ตอนไหนตามมาเด็ดๆ
พ่อครูคะ เป็นยังไงคะรสชาติ ข้าวหน้าเป็ดหนูแซ่บบ่
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บบ่ ฮะ ใช้ได้นะคะ เป็นไงไม่น่าเชื่อใช่ไหมว่ากลางเขาจะมีข้าวหน้าเป็ด
เมื่อวานนี้รวมมีคนโอนมาเรื่องค่าครู
โอเค
จ้า
นะคะ
หนึ่งคนหนึ่ง1,000กับคนหนึ่ง499
จ้า จ้าจ้า
โอเคใช่ไหมคะ
แล้วแต่ถวายครูค่ะแม่ถวายร่วมกัน
โอเคเดี๋ยวพี่นัท พาไปดู
เพราะว่าเดี๋ยวของหนูใส่พานครูต่างหาก
เดี๋ยวพี่นัทขอตัวก่อนเด้อนะคะ เดี๋ยวขอไปดูประลัมพิธีก่อนเด้อ
จ้า
เดี๋ยวกลับมา อันนี้นะคะ FC เนาะ ก็ อ้าวปู่กำลังเตรียมเครื่องเสียง ปู่ที่บ้านหนูมีอีกเอาไหม เอาบ่ เอามาใช่ไหม เอาสักกี่ตัว
เอาเดี๋ยวตัวนี้เอามาตัว
โอเค โอเคเดี๋ยวไปเอาที่บ้าน
เพราะว่ามันไม่ใช้ไฟใช้ไฟไม่ได้
อ๋อ มันใช้ไฟไม่ได้เหรอ ทำไมล่ะ ปู่วันนี้มีพิธีอะไรมั่งไหนบอกหนูหน่อย มีครอบครูไหม หนูอยากครอบครู มีครอบครูไหม
ไม่มี
ไม่มี แต่มีแต่พ่อครูใช่ไหม ทีมงานระนาดมาจากไหนคะพ่อปู่
เหรอ
อ๋อ
ฮัลโหลหนึ่งสองสามัสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ
สวัสดีคร บ พ่อครูระนาดคะทานข้าวหน้าเป็ดไหมคะ มีข้าวหน้าเป็ดมาเอาไหมคะ
พอได้สุด
เดี๋ยวก่อนกี่คนคะ
ฮัลโหล
2 4 5 คนนะ
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ
โอเค ไป พี่เอาข้าวหน้าเป็ดให้ทีมงานระนาดหน่อย5 กล่อง
เอาจากไหนครับผม
นู่นของพี่นัทเอามาแล้วนู่นของอ๋อพี่เขามาแล้วพี่เขามาแล้ว พี่เขามาแล้วโอเค
ฮัลโหล
นี่นะคะ FC
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ประรำพิธี นะคะ
นะครับก็นะครับสวัสดี
องค์พ่อปู่ปาริจิตนะคะ FC ทุกท่านเนาะเดี๋ยวพี่นัทก็จะกลับไปเตรียมตัว
นะครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับชาวบ้านกกอก
นะคะ อีกรอบหนึ่งเนาะ
นะครับสวัสดี
นะคะ
นะครับทีมงานของนะครับยูทูบเบอร์นะครับลุงพลป้าแตน นะครับตอนนี้ก็นะครับลุงพลป้าแตนก็เสร็จหมดแล้วนะครับอยู่ด้านใน
ทีมงานระนาด
นะครับแล้วก็
ลองชิมดูนะคะข้าวหน้าเป็ดของ
ตอนนี้นะครับบรรดา FC ก็นะครับ
พ่อคะตอนนี้ถามหน่อยค่ะระนาดมาจากไหนกันคะ
ที่อยู่ละแวกใกล้ๆก็มากันแล้วนะครับเอา
บ้านหมอสระบุรี
อะไรนะคะ
โรงทานมาร่วมนะครับ
บ้านหมอสระบุรี
บ้านหมอสระบุรีโอเคค่ะโอเคนะคะ
ก็สาธุอนุโมทนา นะครับกับ
ทานข้าวหน้าเป็ดให้อร่อยเดี๋ยวจะกลับมาถามว่าอร่อยไหมอร่อย
นะครับทุกท่าน นะครับเนื่องจาก
<laughs> ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้เด้อ
ฮัลโหล
FC เด้อ
เฮ้ย
อันนี้เสียงพ่อปู่นะคะ
นะครับมาไกลเดี๋ยวลองดูก่อน
เนาะ พ่อเล่นให้หนูถ้าดูสักเพลงก็ได้นะ <laughs> อยากดู <laughs>
ได้อยู่
นะโอเคนะคะคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อนะคะ FC เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ารีบกลับไปทำธุระก่อนเด้อสวัสดีครับ
นะครับได้อยู่ไกลอยู่ อ้าวทีนี้จะพูดอะไรอ่ะ